สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER นะครับ
ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผม KOOSUPER ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน EP ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันคือกล่องใหญ่เลยนะ มันค่อนข้างใหญ่นะกล่องอะ กล่องมีขนาดเท่าไหร่50 53 55 เซนโดยประมาณนะครับ ก็คือเป็นกล่องกระดาษมาแบบนี้นะครับ มันคือตัวเก็บสายไฟ ตัวจัดระเบียบสายไฟหลังโต๊ะคอม หน้าโต๊ะคอม ข้างโต๊ะคอมได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราแกะก่อนนะนี่ ยัดแกะก่อน เหล็กนะครับเนี่ย โอ้เป็นเหล็กนะครับ ชุดสีดำนะครับ หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ น้ำหนักก็มีนะครับ เดี๋ยวผมดูในกล่องก่อน เขียนน้ำหนักเท่าไหร่ ตัวนี้น่าจะทำจัดส่งฟรีไม่ได้นะครับ น่าจะมีค่าจัดส่งนะครับ ประมาณสัก 50 ถึง 80 บาทมั้งครับเนี่ย ค่าส่งนะครับ เดี๋ยวนะผมดูน้ำหนักก่อนนะครับ โอ้น้ำหนักเป็นกิโลเลยอะ หนักอยู่นะครับตัวนี้นะครับ นี่ดูไซซิ่งนะครับ นี่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มีอุปกรณ์ของไขน็อตมี QR code นะครับ ขนาดนะครับ 50 เซนนะครับ นี่คือเป็นที่เก็บสายไฟเหมือนเราปลั๊กสามตาวางนะครับ จัดระเบียบด้านหลังคอม สมมุติใครสายไฟระยงระยางระเยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่สวยไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไปหนีบที่โต๊ะนะครับ ห้อยวางไว้แล้วปลั๊กสามตาวางใช่ไหมครับ แล้วก็เสียบปลั๊กหรืออะแดปเตอร์ของจอมันจะมีแบบคล้ายๆหม้อแปลงก็ใส่ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้โหโคตรใหญ่ นี่แบบนี้ ก็จะมีรูๆแบบนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ใช่ไหมครับ แล้วใส่ขา มันจะให้ใส่ขาแล้วขาเนี่ยไปหนีบกับตัว โต๊ะของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เอาของวาง สมมุติเราเอาของอะไรวางก็วางไปนะครับ แบบนั้น เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ กว้างเท่าไหร่นะครับ จากตลับเมตรของผมนี่50 เซนพอดีนะครับ สีแดงเป๊ะๆนะครับ ยาว 50 นะครับ กว้างเท่าไหร่นะครับ กว้างอยู่ที่นะครับ 19 เซนนะครับ กว้าง 19 เซน เกือบ 20 เซนนะครับ กว้าง 19 ยาว 50 นะครับผม โอเค ตัวนี้คือตัวฐานนะครับ ตัวอุปกรณ์ แล้วก็จะมีอะไหล่นะครับ ในการประกอบมาอยู่ในนี้นะครับ ก็ซีลมาอย่างดีนะครับ ห่อบับเบิ้ลนะครับ นี่ มีเสียงน็อตเสียงอะไรอยู่ในนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมมาแกะแล้วประกอบให้ดูนะครับ ไม่ยุ่งยากครับ เราเดาได้อยู่แล้วครับ อุปกรณ์มันทำแบบไหนนะครับ ขาแบบนี้นะครับนี่ เพราะฉะนั้นขาตรงนี้นะครับนี่มันก็จะติดกับตัวนี้ ไขน็อตใช่ไหมครับนี่ติดแบบนี้นะครับ แล้ว ตรงนี้ก็จะมีตัวยึดที่แบบสามารถปรับระดับให้แน่นกับโต๊ะคอมเราได้นั่นเองนะครับ ก็ลักษณะงานก็จะประมาณนี้นี่อย่างนี้เอาน็อตขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วไปประกอบบนโต๊ะจริงให้ดูด้วยนะครับ แล้วพาไปดูว่าสายไฟที่โต๊ะมันรกยังไงนะฮะ ก็ ไม่ซับซ้อนครับ โอเคจับครับ คู่มือในนี้มันก็ไม่ได้มีครับ นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นำน็อต ขันไปเลย คิดว่าแบบนี้เลย คิดว่าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนี่ หรือเปล่านะครับ การโต๊ะเป็นรอยนะครับ การมันหนีบโต๊ะเป็นรอย นะครับ นี่ตรงนี้ก็อาจจะแบบแปะด้านนี้นะครับ การมันหนีบแล้วก็เลื่อนโต๊ะเป็นรอยนั่นเองนะครับ แบบนี้นะผมคิดว่าแบบนี้นะครับ สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ โอเคเนี่ยก็ประมาณนี้เอาไขควงขันให้แน่นนะครับ ผมขันแป๊บนึงนะครับ
ได้นะครับ ขันให้แน่นนะครับผม มันก็จะพอตึงๆแล้วนะครับ ตึงมือไม่ต้องแน่นมากนะครับ มันก็แน่น
ตึงมือพอขันแบบตึงมือพอนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขันให้ตึงมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ปึ๊บนะครับเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้นะครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ รูมันอยู่ข้างล่างนะครับ เราก็ต้องนำรูเจ้าตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปนะฮะ เอาไว้หมุนนะครับ ปรับระดับให้มันหนีบกับเอาเจ้าตัวไม้หรือโต๊ะเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้มีความยาวนะครับ ความยาวในการปรับ ขนาดได้นะครับ ถ้าจากฐานตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ4เซนเกือบ5เซนนะครับผมเกือบ5เซนนะครับ จากตรงข้อเหล็กนะครับ หรือถ้าวัดรวมจากนี้ก็ประมาณ6เซนได้เลยนะครับ ภายในนี้ก็ประมาณ4เซนครึ่งนะครับ นับจากหัวด้วยประมาณ6เซนนะครับ ส่วนตัวช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องนี้มีความกว้างทั้งหมดอยู่7เซนนะครับผม7เซนนะครับโอเคชัดเจนนะครับผม วัดให้ดูกันชัดๆนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ หมุนลงไปแค่นั้นครับแล้วก็นำไปยึด กับโต๊ะคอมของท่านได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูตอนยึดนะฮะ ง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันที่หน้างานหรือบนโต๊ะคอมจริงๆเลยดีกว่านะครับว่าประกอบยังไงนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าประกอบที่หน้าโต๊ะคอมจะเป็นยังไงอย่าลืมนะครับติดสติกเกอร์กันรอยตรงนี้ด้วยนะครับมันจะได้ถูไปถูมาไม่กินโต๊ะรอยไม้ของเรานั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวผมแปะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแปะ เป็นสติกเกอร์สองหน้านะครับ ก็แปะลงไปนะครับ เรียบร้อยครับ แปะก็ง่ายๆเช่นนี้ครับ เรียบร้อยฮะแปะเรียบร้อยแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าหน้างานเป็นยังไงนะครับหน้าโต๊ะเป็นยังไงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับไปโอเคครับนี่ก่อนอื่นนะครับผมจะพาไปดูนี่หลังคอมของผมนะครับมันจะเห็นนี่ เพื่อนๆจะเห็นสายนะครับสายด้านล่างด้านหลังนะครับนี่ด้านหลัง จะมีอะแดปเตอร์ของจอทีวีนะครับทั้งสองอันนะครับแล้วก็สายด้านล่างเห็นไหมด้านล่าง เห็นไหมครับ น่าจะเห็นอยู่โอ้โหนี่เห็นไหม สายหลังโต๊ะคอมนะครับมันจะรกๆแบบนี้นะครับผมซูมก่อนโอเคมันจะได้เห็นชัดๆเดี๋ยวเพิ่มไฟให้นะครับโต๊ะของผมกว้างประมาณ140 เซนนะครับโต๊ะนี่140 เซนเป็นขาแบบปรับระดับได้นะครับก็จะเห็นสายไฟหลังคอมนี่มันรกๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่เราจะเอาตัวเก็บสายนะครับตัวนี้ ตัวเก็บสายตัวนี้นะครับนี่ เอาไปประกอบที่ข้างหลัง คอมเมื่อกี้นะครับขนาดกว้าง50 เซนนะครับและยาว50 เซนกว้าง19 เซนนะครับเอาไปไว้ด้านหลังนะครับแล้วไปดูมุมนี้ด้านหลังเห็นไหมครับนี่แต่ผมไม่ได้เอา power supply ลงไปหรือสำรองไฟไปนะมันหนักนะครับก็ไม่อยากยึดหนักมากก็ผมจะเอาพวกอะแดปเตอร์เห็นไหมจะมีอะแดปเตอร์อยู่นะครับอะแดปเตอร์จอนะครับพวกสายไฟอะไรเงี้ยไปมัดรวมกันไว้ที่ตรงตัวนี้นะครับเพื่อเก็บสายไฟไม่ให้รกรุงรังนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับวิธีติดตั้งเป็นยังไงนะครับก็ไม่ยากเลยนะเดี๋ยวผมให้ดู นะครับนำตัวนี้มาก่อนนะฮะ แบบนี้นะครับ มันใส่ได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับเพื่อนๆนะ ปึ๊บนะครับนี่ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะมุดไปทำด้านหลังนะครับมันจะห้อยแบบนี้ใต้โต๊ะคอมของผมนะครับแบบนี้นะแต่ ผมจะลองทำให้เพื่อนๆดูก่อนว่าถ้าเราอยู่ด้านหน้ามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมนี่แบบนี้ เห็นไหมนะครับ ก็แค่หนีบเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ หนีบเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ ปึ๊บนะครับ นี่ทั้งสองอัน มันจะวางอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ผม ยกตัวอย่างว่าผมติดด้านหน้าให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้แต่ผมจะนำไปติดหลังจอคอมด้านหลังของโต๊ะคอมของผมนะครับ อาจจะต้องใช้เลนส์วายนะครับ เก็บภาพไม่หมดนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ยกตัวอย่างนะครับ พอเรามาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่เราก็แค่ขัน อุปกรณ์หนีบให้เสร็จนะครับ แล้วเราก็นำอุปกรณ์สายไฟมาวางไว้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปติดตั้งก่อนนะครับ นี่ผมสาธิตให้ดูเพื่อนๆคงเห็นภาพแล้วว่าทำกันประมาณนี้ไม่น่ายากนะครับ แล้วก็แค่หมุนเจ้าตัวนี้นะครับนี่ หมุนเข้าไปแค่นั้นเอง นะครับ หมุนให้มันพอดีโต๊ะนะครับ แค่นั้นล็อกเลยแล้วก็เลือกเอาว่าจะวางตรงกลาง วางตรงริมแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปยึดติดให้เสร็จแล้วถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ หมุนเข้าไปใส่จากข้างบนนะครับ เห็นขาข้างบนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ นี่ครับประมาณนี้นะฮะไอตัวดงอะแดปเตอร์หรือเราจะเอาปลั๊กไฟ3ตาไปใส่ ไว้ก็ได้นะครับ มันใหญ่นะครับ มันใหญ่พอนะครับ แต่ทีนี้ผมยึดติดกับกำแพงไว้แล้วนะปลั๊ก3ตานะครับ ก็เลยใส่ออกมาประมาณนี้ นี่คือยังไม่ได้ไปพันสายอะไร ดีๆมากนะครับ ถ้าเกิดเราเก็บสาย ให้มันสวยงามรวบสายลงไปนะครับ มันก็จะสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับก็คือตัวที่วาง ปลั๊กนะครับ หรืออะแดปเตอร์หรืออะไรต่างๆนานานะครับ สายไฟปลั๊ก3ตานะครับ หลังโต๊ะทำงานหรือโต๊ะคอมนะครับ ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อมาที่ผมได้นะครับ จะได้ไม่ลองผิดลองถูกนะครับ ผมว่าจะบวกกำไรนิดหน่อยนะเป็นค่าน้ำค่า service นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปพันสายเก็บตรงนั้นให้สวยงามวิธีนะครับ ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะฮะโอเคยังไงนะครับ ผมไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ กับเจ้าตัวสินค้าตัวนี้นะครับ ตัว อุปกรณ์จัดเก็บสายไฟหรือวางปลั๊กสามตานะครับ หรือวางอะแดปเตอร์หรือวางอะไรก็ได้นะครับ อุปกรณ์อเนกประสงค์ก็ได้นะครับ โอเค ไปแล้วครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้ จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับ เพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะครับ แล้วเช่นเดิมครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์ หรือจะเป็นขายสินค้า หรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับ เช่นเดิมครับหลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับวันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบาย